ยินดีต้อนรับสู่วิถีคนบาป ช่องที่จะทำให้คุณหันมาทำดีละชั่ว กลัวบาป มีสติรู้เท่าทันปัจจุบัน เพื่อให้ชีวิตห่างไกลอบายภูมิ มาร่วมสะสมบุญไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ ค่อนข้างใหญ่โตแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ มาจากคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง
ครับ เรื่องเกี่ยวกับกำเนิดโลก วัฏจักรภัยพิบัติ แล้วก็ความจริงเบื้องหลังเรื่องแผ่นดินไหวด้วย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันจากเนื้อหาที่ท่านสอนไว้ทั้งที่เป็นข้อเขียน แล้วก็จากคลิปเสียงบรรยายของท่านด้วย
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจมุมมองเชิงจิตวิญญาณเนี่ยแหละครับ ว่าโลกมันไม่เที่ยงยังไง แล้วการกระทำของเรามันไปเกี่ยวกับภัยธรรมชาติได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยนะคะ เรื่องไฟบรรลัยกัลป์เนี่ยค่ะ มันคืออะไร แล้วทำไมถึงเกิดขึ้นได้คะ
ครับ ตามคำสอนหลวงพ่อนะครับ ท่านว่าสาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมาจาก จิตใจคนมันเสื่อมลงเนี่ยครับ
เสื่อมลง
คือคนไม่ค่อยรักษาศีลห้ากัน ศีลพื้นฐานเลย ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์อะไรพวกเนี้ย พอมันหย่อนยานมากๆเข้า อายุไขคนก็จะสั้นลงสั้นลงเรื่อย
เหลือแค่10 ปีเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ท่านว่าถึงขั้นนั้นเลย แล้วมันจะเกิดยุคที่เรียกว่ามิคสัญญี
มิขสัญญี คือ
คือความขัดแย้งรุนแรงอะครับ
โอ้
คนจะแบบไม่มีความเมตตา เห็นหน้ากันก็อยากจะฆ่าฟันกันแล้ว
โห ฟังดูน่ากลัวจัง แล้วไฟล้างโลกที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงคะ ท่านอธิบายไว้แบบไหน
ท่านอธิบายเป็นภาพเปรียบเทียบให้เห็นผลกรรมที่มันรุนแรงอะครับ ว่าพระอาทิตย์จะค่อยๆ ปรากฏเพิ่มขึ้นทีละดวง
เพิ่มขึ้นจาก1เป็น2เป็น3
ครับ จนครบ7ดวงเลย ทีนี้ความร้อนมันก็จะมหาศาล เผาทุกอย่าง น้ำในทะเลในมหาสมุทรเหือดแห้งหมด
แห้งเลยเหรอคะ
ครับ ต้นไม้ใบหญ้าแห้งกรอบแผ่นดินลุกเป็นไฟเลย
แล้วมันจะเกิดเมื่อไหร่คะเนี่ย
ท่านบอกว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วประมาณ 4,000 ปีนะครับ
กึ่งพุทธกาลคือกลางกลางศาสนาพุทธยุคเรานี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ท่านก็บอกว่าภัยนี้มันจะอยู่แค่ในโลกมนุษย์นะ ไม่ได้ลามไปถึงเทวดาหรือพรหม
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วพอไฟมันมอดไปแล้ว โลกเป็นยังไงต่อคะ
ก็จะร้างไปเลยครับ เป็นพันปี 1,000 ปี
พันปีเลยเหรอคะ
ครับ แล้วจากนั้นจะมีฝนตกใหญ่ ตกแบบมโหฬารเลย เติมน้ำในมหาสมุทรแล้วพืชพันธุ์ก็จะค่อยๆกลับมา
แล้วคนล่ะคะ
ต้องรออีกนานครับ อีกหมื่นปีเลย หลังจากโลกร่มเย็นแล้ว มนุษย์ยุคใหม่ถึงจะเริ่มเกิด
โหหมื่นปี แล้วเกิดยังไงคะ
ไม่ได้เกิดจากพ่อแม่เหมือนเรานะครับ ท่านเรียกว่าเกิดแบบโอปาติกะ
โอปาติกะ
ครับ คือเกิดผุดขึ้นมาเลย ด้วยอำนาจบุญกรรม ส่วนใหญ่ก็คือพรหมหรือเทวดาที่หมดบุญแล้ว จุติลงมาเกิดนะครับ
ฟังดูเหมือนคนละโลกกับเราเลยนะคะ มนุษย์ยุคใหม่เนี่ย
ใช่ครับ ต่างกันเยอะ ยุคแรกๆเนี่ยไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์นะ
อ้าวแล้วจะมองเห็นได้ยังไงคะ
มีแสงสว่างจากบุญของตัวเองครับ แล้วก็อิ่มทิพย์อิ่มด้วยธรรมปีติ ไม่ต้องกินข้าวแบบเราๆครับ
ไม่ต้องกินข้าว
รูปร่างก็สวยงาม อายุยืนมาก เป็นหมื่นๆปีเลย 40,000 ปี
40,000 ปี แล้วพอคนเยอะๆ ถึงล้านคนพระศรีอริยาก็จะมาตรัสรู้
ถูกต้องครับ ที่พม่าปัจจุบันเนี่ยแหละ ท่านบอกไว้
คือทั้งหมดนี้มันเชื่อมกับเรื่องบุญเรื่องกรรมการรักษาศีลของคนในยุคก่อนหน้าหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลย คือการกระทำเล็ก ๆ น้อยๆของแต่ละคนเนี่ย มันส่งผลกระทบได้ใหญ่หลวงกว่าที่เราคิดเยอะเลย
น่าคิดค่ะ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาเรื่องใกล้ตัวหน่อย อย่างแผ่นดินไหว ในคลิปเสียงที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้ท่านอธิบายต่างจากที่เราเข้าใจตามหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะ
ครับครับ คือท่านเล่าว่าท่านเองก็เคยสงสัยเหมือนกัน ตอนแรกก็ฟังนักธรณีวิทยาอธิบายนี่แหละ เรื่องลมกระแทกใต้ดินอะไรแบบนั้น แต่ท่านว่ามันยังไม่เคลียร์
แล้วท่านได้คำตอบยังไงคะ
ท่านได้จากการทำสมาธิครับ ท่านเห็นเป็นภาพนิมิตเลยว่า ใต้พื้นโลกลงไปเนี่ย มันมีโพรง
โพรงเหรอคะ
ครับ เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่มากๆ เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายไปทั่วโลกเลย บางที่ก็กว้างเป็น10 กิโลเมตร ท่านใช้หน่วยเป็นโยชน์นะครับ บางทีก็แคบลงเหมือนซอยเหมือนแม่น้ำใต้ดิน
โอ้แล้วโพรงมันทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ยังไงคะ
คือก้นโพรงนะครับ มันไม่ใช่ดินแข็งๆ แต่มันเป็นท่านเรียกว่า ดินเหลว หรือเลนที่มันร้อนจัดมากๆ เหมือนน้ำเดือดเลย
ร้อนจัด
ครับ พอมันร้อนมากๆ ก็เกิดไอน้ำมหาศาล ไอน้ำนี่แหละที่รวมตัวกันเป็นลมที่มีกำลังแรงมาก
ลมจากไอน้ำใต้ดิน
ๆ ใช่ครับ แล้วลมเนี่ยมันก็วิ่งไปตามโพรงด้วยความเร็วสูง พอไปเจอกำแพงหรือผนังโพรง มันก็ชนตุ้งเข้าให้
อ๋อ แรงปะทะนี่เองที่ทำให้
ถูกต้องครับทำให้แผ่นดินข้างบนมันสั่นสะเทือน ก็คือแผ่นดินไหวที่เราเจอนี่แหละครับ
แล้วท่านบอกว่าใต้เมืองไทยก็มีโพรงพวกนี้ด้วยเหรอคะ
ครับครับ ท่านระบุเลยว่ามีหลายแนว เช่น เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แม่สอดที่ตาก แพร่ กาญจนบุรีก็มี
แถวบ้านเราก็มีสิคะเนี่ย
ครับ แต่ส่วนใหญ่มันอยู่ลึกมากๆ แต่ท่านก็เตือนนะ ว่าอย่าประมาท ถึงตอนนี้มันยังไม่รุนแรงแถวเรา ก็ควรต้องเตรียมพร้อมไว้
ฟังดู ถึงจะต่างจากวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นมุมมองที่เปิดโลกเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นอยู่จริง
ใช่ครับ มันทำให้เราคิดว่าธรรมชาติมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจก็ได้ แล้วก็เป็นการเตือนสติไปในตัว
ๆ พอฟังทั้งเรื่องไฟบรรลัยกัลป์เรื่องแผ่นดินไหวตามคำสอนนี้แล้ว เหมือนมันมีแก่นอะไรบางอย่างที่เชื่อมกันอยู่นะคะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญที่ท่านต้องการจะสื่อ ก็คือเรื่องอนิจจัง
อนิจจัง ความไม่เที่ยง
ถูกต้องครับ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโลกที่เราอยู่ ร่างกายเรา ทรัพย์สินเงินทอง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไปได้ตลอดเวลา ไม่มีอะไรยั่งยืนจริง
พอคิดแบบนี้แล้วรู้สึกมันเคว้งเคว้งเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะยึดเหนี่ยวอะไรได้ล่ะคะ
ๆ นี่แหละครับ ท่านถึงชี้ทางออกว่าที่พึ่งที่แท้จริงคือการหันกลับมาที่ตัวเอง มาปฏิบัติธรรม สร้างความมั่นคงข้างในจิตใจเราเอง
ปฏิบัติธรรมคือทำยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มจากพื้นฐานเลยครับ การให้ทานเพื่อลดความโลภความตระหนี่ในใจเรา
ค่ะ
การรักษาศีล อันนี้สำคัญมาก เพื่อควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย ลดความโกรธ ความอาฆาตพยาบาท มีเมตตาต่อกัน
ทาน ศีล แล้วก็
ภาวนาครับ คือการฝึกจิต ฝึกสมาธิ วิปัสสนา เพื่อให้จิตเราสงบ มีปัญญา มองเห็นอะไรตามความเป็นจริง ลดความหลง ความไม่รู้หรือโมหะลงไป
ทาน ศีล ภาวนา
ครับ การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนี่แหละครับ คือทางที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงที่มันมั่นคงถาวร คือพระนิพพาน
สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้ฟังมุมมองทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องวัฏจักรของโลก ภัยพิบัติใหญ่ๆ จนถึงเรื่องแผ่นดินไหว ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนความจริงเรื่องความไม่เที่ยง แล้วก็กระตุ้นให้เราเห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรมจริงๆ
ใช่ครับ เป็นการมองปรากฏการณ์ต่างๆ ผ่านแว่นของธรรมะและเรื่องกรรมโดยตรงเลย
ก่อนจะจบกันไปนะคะ ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันดูเล่นๆนะคะว่าการที่เราได้ตระหนักถึงมิติที่เราอาจจะมองไม่เห็นอย่างโพรงใต้ดิน หรือเรื่องราวในอดีตอนาคตที่ยาวนานมากๆตามคำสอนพวกนี้เนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่กุศโลบายสอนใจก็ตาม
ครับ
มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อความสำคัญ หรือความเร่งด่วนของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ได้บ้างไหมคะ หรือเปลี่ยนไปอย่างไร ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ